หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 พัฒนาการชนชาติไทย ในประเด็นของปัจจัยที่มีผลต่อการสถาปนาอาณาจักรไทย รัฐแรกของคนไทยก็คือกรุงสุโขทัย ราวพุทธศักราช 1782 ถึง 2006 ปัจจัยด้านภูมิศาสตร์ กรุงสุโขทัยเนี่ยก็จะอยู่ห่างจากแม่น้ำยมถึง 12 กิโลเมตร เพราะฉะนั้นก็ต้องมีระบบบริหารจัดการน้ำให้พอสำหรับใช้ในอาณาจักร เช่นเรื่องของการขุดสระหรือตะพัง การสร้างสลิดพงหรือทำนบกั้นน้ำ และการสร้างถนนพระร่วงเป็นคลองส่งน้ำ สำหรับปัจจัยด้านการเมืองและประวัติศาสตร์ สุโขทัยเคยเป็นเมืองสำคัญก่อนจะสถาปนาอาณาจักรขอมหรือเขมรเนี่ยเคยปกครองอยู่ก่อน เพราะฉะนั้นก็จะทำให้พบอิทธิพลของเขมรก่อนที่จะสร้างสุโขทัย ยกตัวอย่างเช่นศาลตาผาแดงจังหวัดสุโขทัย หรือวัดศรีสวายจังหวัด สุโขทัย ในสมัยนี้ ในช่วงพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระองค์ก็ได้ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมา แล้วก็เป็นการวางรากฐานการใช้ภาษาไทยให้เราจนถึงปัจจุบัน ส่วนด้านศิลปกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือเจดีย์ทรงยอดดอกบัวตูม พระพุทธรูปปางลีลา หลังจากนั้นในปีพุทธศักราช 1893 ก็จะมีอาณาจักรอีกหนึ่งอาณาจักรที่ได้ก่อตั้งขึ้นนะคะ คืออาณาจักรกรุงศรีอยุธยา ในเรื่องปัจจัยด้านภูมิศาสตร์ กรุงศรีอยุธยาก็จะตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา มีแม่น้ำสามสายไหลผ่านก็คือแม่น้ำลพบุรี เจ้าพระยา ป่าสัก ทำให้กรุงศรีอยุธยาเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เป็นเมืองท่าที่สำคัญ โดยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเกิดจากการรวมอาณาจักรสุพรรณภูมิ แล้วก็อาณาจักรละโวเข้าไว้ด้วยกัน ในสมัยอยุธยาเนี่ยนะคะก็จะแบ่งเรื่องของการศึกษาเป็น 3 ช่วง ช่วงแรกก็คือการวางรากฐานอำนาจและเสริมความมั่นคง ก็จะเป็นสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือว่าพระเจ้าอู่ทองที่เป็นประถมกษัตริย์ของอยุธยา ถึงสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 2 หรือว่าเจ้าสามพระยา ในระยะแรกก็จะเป็นพันธมิตรต่อขอมหรือว่าเขมร แต่ต่อมาภายหลังเมื่อเขมรเอาใจออกห่างทำให้ อยุธยาเนี่ยต้องส่งกองทัพนะคะไปตีเขมร ในสมัยนี้มีการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ โดยเฉพาะจีน หลังจากนั้นก็เข้าสู่ยุคที่ 2 ก็คือสมัยที่มีอำนาจทางการเมือง แล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ นับจากสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถถึงสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยทรงปฏิรูปการปกครอง หลังจากที่พระองค์ได้รวมสุโขทัยให้เป็นส่วนหนึ่งของอยุธยาแล้ว พื้นที่มีมากขึ้น พลเมืองมีมากขึ้น ทำให้ต้องปฏิรูปการปกครอง โดยรวมอำนาจการปกครองเข้าสู่ส่วนกลางคือราชธานี แยกฝ่ายทหารฝ่ายพลเรือนออกจากกัน โดยฝ่ายทหารสมุหกลาโหมก็จะเป็นหัวหน้า ฝ่ายพลเรือนเนี่ยนะคะก็จะมีสมุหนายกเป็นผู้รับผิดชอบ มีผู้ช่วยก็คือจตุสดม ในสมัยนี้ในยุคกลางก็จะมีเหตุการณ์สำคัญหลายอย่าง แต่ว่าคุณครูขอยกตัวอย่างเหตุการณ์สำคัญอยู่ 2 ประเด็นด้วยกันนะคะ ก็คือ หลังจากเสียกรุงครั้งที่ 1 สมเด็จพระนเรศวรก็จะเป็น พระมหากษัตริย์ที่มากอบกู้เอกราช และในสมัยพระบาทสมเด็จพระนารายณ์ในยุคนี้ก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองด้านการต่างประเทศ ด้านวิทยาการ ด้านเศรษฐกิจ รวมถึงด้านวรรณคดี และในสมัยของพระองค์เนี่ยก็ได้ส่งคณะราชทูตเนี่ยไปที่ประเทศฝรั่งเศสในสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 นะคะ เมื่อในยุคนี้นะคะเมื่อสิ้นสุดพระนารายณ์เนี่ยนะคะมหาราชก็ถือว่าเข้าสู่ยุคที่ 3 ก็คือสมัยเสื่อมอำนาจ ก็คือนับจาก สมเด็จพระเพทราชาที่ครองราชสมบัติต่อจากสมเด็จพระนารายณ์นะคะจนถึงสมัยพระที่นั่งสุริยะอมรินทร์หรือว่าพระเจ้าเอกทัตในยุคนี้ก็จะมีกบฏอยู่หลายครั้งนะคะผลสุดท้ายเนี่ยก็ทำให้ อยุธยาเนี่ยล่มสลายก็พม่าเนี่ยนะคะก็มาโจมตีบ้านเมืองมาล้อมอยุธยาไว้ถึง 14 เดือน แล้วก็ถึงการสิ้นสุดแห่งกรุงศรีอยุธยา ราชวงศ์ที่ปกครองอยุธยานะคะก็มีอยู่ทั้งหมด 5 ราชวงศ์ด้วยกัน สุโขทัยมีระยะเวลา 214 ปี แต่ว่าอยุธยาเนี่ยนะคะมีระยะเวลาถึง 417 ปี ราชวงศ์ที่ปกครองก็อย่างเช่น ราชวงศ์อู่ทอง สุพรรณภูมิ สุโขทัย ปราสาททอง แล้วก็บ้านภูหลวงนะคะ เมื่อสิ้นสุดกรุงศรีอยุธยาเนี่ยในช่วงปลายนะคะ ผู้ที่มากอบกู้บ้านเมือง ก็คือพระเจ้าตากสินหลังจากที่พระองค์กอบกู้บ้านเมืองได้แล้วนะคะพระองค์ก็เห็นว่าในสมัยนั้นบ้านเมืองยังไม่มั่นคงนะคะการเลือกธนบุรีเป็นราชธานีเพราะว่าตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ใกล้ทะเล ถ้าเกิดข้าศึกยกทัพมาหากสู้ไม่ได้ก็จะสามารถถอยไปที่อื่นได้ง่าย เรามาดูปัจจัยแรกก็คือปัจจัยด้านการเมืองแล้วก็ประวัติศาสตร์ ในสมัยนี้พระเจ้าตากสินเลือกธนบุรีเป็นราชธานีเพราะว่ากรุงศรีอยุธยาเสียหายมาก ยากต่อการบูรณะเป็นเมืองขนาดเล็กเนื่องจากว่าคนในสมัยนั้นก็มีอยู่ไม่มากนะคะแล้วเมืองธนบุรีก็ยังเป็นชุมชนเก่ามีป้อมปราการที่สร้างในสมัยพระนารายณ์เช่นป้อมวิชัยประสิทธิ์ป้อมวิชัยเยนซึ่งยังสามารถใช้งานได้ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ในสมัยธนบุรีนะคะแล้วก็จะเป็นอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินที่จังหวัดจันทบุรี อย่างไรก็ตามในสมัยธนบุรีเนี่ยมีระยะเวลาสั้นๆเพียง 15 ปีเท่านั้นในช่วงปลายเนี่ยเกิดกบฏนะคะพญาสันก่อกบฏสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกก็เข้าไปปราบปรามแล้วก็ปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์แล้วก็สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ในปี 2325 จนถึง ก็พัฒนามา จนถึงปัจจุบันนะคะกว่า 200 ปี นักเรียนมาดูนะคะในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นก็หมายถึงช่วงรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 3 ในยุคนี้ก็เป็นสมัยที่พยายามพัฒนาบ้านเมืองให้เหมือนครั้งบ้านเมืองยังดีก็คืออยุธยานั่นเอง แต่ว่ารัชกาลที่1เนี่ยนะคะก็ได้ย้ายราชธานีจากธนบุรีเนี่ยไปอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะว่าธนบุรีเป็นเมืองขนาดเล็กขยายเมืองไม่ได้ แล้วก็มีชัยภูมิที่ไม่เหมาะสมในการตั้งรับข้าศึก ก็จะสรุปประเด็นสำคัญนะคะในช่วง3รัชกาลยกตัวอย่างเช่นในสมัยรัชกาลที่1เนี่ยก็ได้สร้างพระบรมมหาราชวังแล้วก็วัดให้เหมือนอยุธยามีการสังคายนาพระไตรปิฎกมีโปรดเกล้าให้ชำระกฎหมายตรา3ดวงขุดคลองรอบกรุงส่งเสริมวรรณกรรมนะคะเช่นสามก๊ก ราชาธิราชรามเกียรติ์เป็นต้นในสมัยรัชกาลที่2ก็จะมีกฎหมายห้ามสูบฝิ่นทรงบูรณะวัดอรุณราชวรามฟื้นฟูราชพิธีวิสาขบูชา ส่งเสริมศิลปกรรมแล้วก็วรรณกรรมในสมัยของรัชกาลที่2เนี่ยถือว่าเป็นยุคทองของวรรณคดี เมื่อเข้าสู่สมัยรัชกาลที่3ในสมัยเนี้ยมีสัญญา ราชไมตรีแล้วก็การค้าฉบับแรกนะคะกับอังกฤษก็คือสนธิสัญญาเบอร์นีพระองค์ก็ได้สร้างแล้วก็บูรณะวัดเป็นจำนวนมากในยุคนี้มีความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจมีการค้าขายกับชาวต่างประเทศทั้งตะวันออกตะวันตกโดยเฉพาะกับจีน ต่อไปเป็นยุคที่2สมัยรัตนโกสินทร์ยุคปรับปรุงประเทศก็เริ่มจาก สมัยรัชกาลที่4จนถึง การเปลี่ยนแปลงการปกครองก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะในสมัยนี้รัชกาลที่4ก็เป็นยุคที่ต้องพัฒนาบ้านเมืองเนื่องจากว่ามีการติดต่อกับชาวตะวันตกแล้วในยุคนี้นะคะก็ได้มีการทำสัญญาที่เรียกว่าสัญญาสนธิสัญญาเบาริงมีการทำถนนสายแรกแต่ถนนสายแรกคือถนนเจริญกรุงตามด้วยบำรุงเมืองมีการขุดคลองภาษีเจริญคลองมหาสวัสดิ์เริ่มมีการจ้างชาวตะวันตกมาทำงานฝึกทหารสอนหนังสือเจ้านาย หลังจากนั้นก็พัฒนาต่อสู่ในสมัยรัชกาลที่5ในสมัยนี้ก็ปรับปรุงประเทศในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองการปกครองนะคะปฏิรูปทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นในเรื่องของสังคมก็จะมีการเลิกทาสเลิกไพร่มีการสร้างโรงพยาบาลสร้างทางรถไฟแล้วก็อื่นๆอีกมากมายรวมถึงมีการปฏิรูปการ เศรษฐกิจเช่นมีการตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์เพื่อให้จัดเก็บภาษีได้อย่าง เหมาะสมรวมถึงมีการตั้งธนาคารแห่งแรกขึ้น เมื่อพัฒนาเข้าสู่สมัยรัชกาลที่6ในยุคนี้เป็นการนำประเทศเข้าสู่สังคมโลกเนื่องจากว่าเกิดสงครามพระองค์ก็ประกาศร่วมสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตรแล้วก็ชนะนะคะกองทหารอาสาก็ได้ไปเดินสวนสนามที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ในสมัยนี้พระองค์ก็ได้เห็นความสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตยโปรดให้สร้างดุสิตธานีเป็นเมืองทดลองการปกครองแบบประชาธิปไตยมีการสถาปนากองเสือป่ารวมถึงการเปลี่ยนจากธงช้างเผือกเป็นธงไตรรงค์มีพระราชบัญญัติการประถมศึกษาแห่งชาติบังคับให้เด็กไทยชายหญิงได้เรียนหนังสือนะคะอันนี้ก็เป็นพัฒนาการสมัยรัชกาลที่6ที่ครูได้ยกตัวอย่างประเด็นสำคัญ ในสมัยรัชกาลที่7เนี่ยก็เกิดปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกอันเป็นผลมาจากสงครามโลกครั้งที่1ในสมัยรัชกาลที่6ก็เลยทำให้ต้องลดงบประมาณลดจำนวนข้าราชการนะคะแล้วก็ในยุคนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชเป็นประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ในยุคที่3นะคะสมัยประชาธิปไตยเนี่ยเมื่อเรามีการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วนะคะประชาธิปไตยของเราก็คือพระมหากษัตริย์เป็นประมุขมีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ยังมีผู้เห็นว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะกฎหมายสูงสุดเนี่ยยังไม่ได้เป็นของประชาชนก็จะมีการเดินขบวนประท้วงบ้างหรือว่าเกิดเหตุการณ์ต่างๆบ้างนะคะตามภาพนะคะที่อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เอาละเรามาดูประเด็นทบทวนความรู้ทำไมรัชกาลที่1ต้องย้ายราชธานีจากไปอยู่ที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเพราะว่าธนบุรีไม่เหมาะสมนะคะในหลายๆด้านแล้วก็นอกจากนี้ถ้าเกิดมนุษย์เนี่ยอยู่ในที่อุดมสมบูรณ์แล้วแล้วก็มีเส้นทางที่ดีแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรสังคมตรงนั้นก็จะพัฒนาบ้านเมืองสืบต่อเนื่องเป็นปึกแผ่น และข้อ3การสถาปนาอยุธยาในปี 1893 เกิดจากการรวมตัวของอาณาจักรใดก็คือแคว้นสุพรรณภูมิและก็ละโวในหน่วยการเรียนรู้ที่2พัฒนาการชนชาติไทยนะคะก็จบแล้วนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้ที่3